นักฟุตบอลสี่คนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือ มาดูกันว่าพี่จะช่วยนักฟุตบอลสี่คนนี้ได้ไหม ใครที่ช่วยนักฟุตบอลสี่คนนี้ได้แสดงว่าคนนั้นโคตรเก่งโคตรเทพ ก่อนรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน ใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แสดงว่าคนนั้นหน้าตาดีแน่ๆเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามยังครับ ถ้ากดแล้วไปช่วยนักฟุตบอลสี่คนนี้ให้ได้กันเลย เริ่มจากของอย่างแรกก่อนเลย ห้องน้ำหรอ เอาไปช่วยใครดีครับทุกคน ใครปวดท้อง อ๋อ เนย์มาร์ปะ เหมือนเนย์มาร์เขาจะปวดท้องใช่หรือเปล่า ชืบ ใช่จริงๆด้วย ส่วนสิ่งของอย่างที่สองคือด้ายเย็บผ้า เอาไปช่วยใครดีครับทุกคน เสื้อผ้าใครขาดเนี่ย เมสซี่ก็ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไง โชครถแห่ ใช่หรือเปล่า เหมือนว่าเสื้อเขาจะขาด เอาไปเย็บเสื้อให้เขาเลย ชืบ ใช่จริงๆด้วย ส่วนสิ่งของอย่างที่สามคือดัมเบล เอาไปช่วยใครดีครับทุกคน ช่วยเมสซี่ก็ไม่ได้ เอาไปช่วยโดโดโด้ปะ เหมือนว่าโดโดโด้เขาจะผอมแห้งแรงน้อย เอาไปให้เขาออกกำลังกายเลย ร่างกายจะได้แข็งแรง เรียบร้อย โดโดโด้แข็งแรงแล้ว นี่ไง พลาสเตอร์ที่แปะแผล เอามาช่วยเมสซี่ดิครับทุกคน เป็นไง เมสซี่ก็เป็นแผลอยู่ใช่ไหม จืบ